ครับก็ได้เวลา ล้อหมุนนะครับ ออกจากสำนักแซมออโต้ลิฟท์นะครับ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ รุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ก็790081นะครับล้อหมุนออกจากสำนักแซมออโต้ลิฟท์นะครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ รุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ